สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในวันที่ 12 สิงหาคม 2022 นะครับ สุขสันต์วันแม่สำหรับคุณแม่ทุกคนแล้วก็ ให้วันนี้เป็นวันแห่งพระพรแล้วก็วัน หยุดที่มีความสุขสำหรับทุกคนนะครับไม่ได้มีโอกาสอธิษฐานเพื่อ ใช้เวลากับคุณแม่กันทุกคนนะครับ พระพรจากมานาประจำวันเป็นการแบ่งปันข้อคิดนะพระพรที่ได้รับจากการใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวการได้อธิษฐาน การใช้เวลากับพระเจ้าในแต่ละวันนะครับ มานาประจำวันเป็นสิ่งที่แปลมาจากต่างประเทศนะครับฉะนั้นบทความในแต่ละวัน ไม่ได้สอดคล้องกับวันหยุดในไทยเท่าไหร่วันนี้เป็นวันที่ น่าชื่นชมยินดีและเป็นวันแห่งครอบครัวนะครับ แต่บทที่มานาประจำวันหยิบมาวันนี้ ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องน่ากลัวไม่น้อยเลยนะครับและเป็นเล่มหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคริสเตียนมองข้ามไปนะครับ โยเอลเป็นผู้เผยพระวจนะน้อยคนหนึ่ง ที่เผยพระวจนะพูดถึงการพิพากษาของพระเจ้า และพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่สำเร็จแล้วคือพระเยซูคริสต์มาแล้ววันของพระองค์มาแล้ว และยังไม่เสร็จสิ้นยังไม่ครบสมบูรณ์ คือวันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราลองใช้เวลาวันนี้ อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับแล้วก็ ลองคิดไปด้วยกันว่ามีบทเรียนมีสิ่งใดบ้างที่สอนเรา โยเอลบทที่1นะครับ <coughs> พระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงโยเอลบุตรของเปทูเอลว่าดังนี้ ท่านผู้เฒ่าทั้งหลายขอจงฟังเรื่องนี้ชาวแผ่นดินทั้งสิ้นขอจงเงี่ยหูฟัง สิ่งเหล่านี้เคยเกิดมาในสมัยของท่านหรือเกิดมาในสมัยบรรพบุรุษของท่านบ้างหรือ จงบอกให้ลูกของท่านทราบและบอกให้หลาน ให้ลูกบอกหลานให้หลานบอกเหลนอีกชั่วอายุคน สิ่งใดที่ตั๊กแตนวัยเดินกินเหลือ ตั๊กแตนวัยบินจะกินเสียสิ่งที่ ตั๊กแตนวัยบินกินเหลือ ตั๊กแตนวัยกระโดดก็กินเสีย สิ่งใดที่ตั๊กแตนวัยกระโดดกินเหลือตั๊กแตนวัยคลานก็กินเสียพวกขี้เมาเอ๋ย ลงลุกขึ้นร้องไห้เถิดนักดื่มเหล้าองุ่นทุกคนเอ๋ยจงคร่ำครวญเถิด เพราะว่าเหล้าองุ่นถูกกีดกันไม่ให้มาถึงปากของเจ้าทั้งหลายแล้ว เพราะว่าประชาชาติหนึ่งได้ขึ้นมาต่อสู้กับแผ่นดินของข้าพเจ้า เขามีทั้งกำลังมากและจำนวนนับไม่ถ้วน ฟันของมันเหมือนฟันสิงเขี้ยวของมันเหมือนเขี้ยวสิงตัวเมียมันได้ทำลายเถาองุ่นของข้าพเจ้าเสีย ให้ได้ปอกเปลือกต้นมะเดื่อของข้าพเจ้า มันลอกเปลือกออกและโยนทิ้งเสียกิ่งก้านก็ดูขาวโพลน เป็นไงบ้างครับใน เนื้อหาที่เผยพระวจนะถึงวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ดูเหมือนเป็นความสยดสยองและน่ากลัวนะครับ มีหลายคนตีความว่านี่กำลังหมายถึงอิสราเอล ที่จะกลับใจใหม่ในแผ่นดินของพระเจ้าใน อาณาจักรพันปีหรือช่วงกลียุคนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับมีบทเรียนสำหรับเราในวันนี้ด้วยอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ เพราะว่ามีหลายอย่างที่เห็นจากตอนนี้ อย่างเช่นภัยพิบัติเรื่องตั๊กแตนใช่ไหมครับ เราเคยเห็น แล้ว จากภัยพิบัติ10ประการที่พระเจ้าทรงนำมาเหนือชนชาติอียิปต์ แต่พระเจ้ากลับนำมา พิพากษาหรือมาลงโทษชนชาติของพระองค์เองเพราะอะไรครับ เพราะว่าเขามีชีวิตที่ละเลยพระองค์ ขอให้เราเป็นเหมือนข้อนี้ใช่ไหมครับ อ่านด้วยกันนะครับ19 20ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ เพราะว่าไฟได้เผาผลาญทุ่งหญ้าแห่งถิ่นทุรกันดารและเปลวไฟได้ไหม้ต้นไม้ในทุ่งนาเสียหมดแล้ว ถึงแม้ว่าสัตว์ป่าก็ร้องทูลพระองค์ด้วยเพราะว่าน้ำในห้วยแห้งไปและไฟก็เผาผลาญ ทุ่งหญ้าแห่งถิ่นทุรกันดาร อย่าให้เราต้องรอคอยจนหมดทุกอย่างแล้วเราถึงเรียกหาพระองค์นะครับ แต่ขอให้เราเริ่มร้องทูลพระองค์ มีความสัมพันธ์กับพระองค์ตั้งแต่วันนี้นะครับ เราใช้คำถามประจำคิดไปด้วยกันนะครับ4ข้อของเรา ถามข้อแรกคือจากพระคัมภีร์วันนี้มีข้อไหนบ้างที่ เราประทับใจหรือแตะใจนะครับ หรือมีข้อไหนบ้างที่เป็นข้อสงสัยนะครับที่เราอยากจะเข้าใจเพิ่มเติม ลองมาแบ่งปันกันดู อย่างแรกนะครับ คือ ไม่ว่าสิ่งดีหรือสิ่งร้ายที่พระเจ้านำมาให้เกิดขึ้นในโลก เราเพิ่งผ่านโควิดและยังอยู่ในโควิดมีฝีดาษลิงมีโรคระบาดเยอะแยะมากมาย เราต้องเข้าใจนะครับไม่ใช่ว่าพระเจ้าบอกว่าอุ๊ยพลาดไปแล้ว ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นพระเจ้าไม่เคยเป็นอย่างนั้นนะครับทุกสิ่งเป็นตามแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้า ไม่ว่าสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ร้ายในมุมมองของเรา ไม่ว่าพระเจ้านำอะไรนะครับมาถึงชีวิตส่วนตัวหรือบางครั้งมาถึงแผ่นดินของเราแผ่นดินประเทศไทยใช่ไหม หรือว่ามาถึงทั้งโลกเลย เรามีหน้าที่บอกนะครับบอกว่า โลกนี้ถูกสร้างโดยพระเจ้าพระเจ้ามีอยู่จริงพระเจ้าทรงมีน้ำพระทัยสำหรับโลกนี้ เราทั้งหลายต้องกลับมาหาพระองค์เชื่อฟังพระองค์และวางใจในพระองค์ ในปัจจุบันนี้นะครับกระแส มนุษย์นิยมหรือให้มนุษย์เป็นศูนย์กลาง และบอกว่ามนุษย์คือสิ่งที่ดีที่สุดคิดได้ดีที่สุดกำลังเริ่มเข้ามาแทนที่ หลายประเทศทั่วโลกเขาละเลยละทิ้งเรื่องพระเจ้าไปแล้วเพราะคิดว่าสติปัญญาความรอบรู้ทั้งหมดอยู่ในความคิดของมนุษย์ เราต้องนำกลับมานะครับสอนว่าเราจำเป็นต้องเชื่อฟังพระองค์ ไว้วางใจในพระองค์โดยเฉพาะการเปิดเผยของพระองค์จากพระวจนะของพระองค์เองนะครับ ดูตัวอย่างนะครับโยเอลข้อที่มานาไม่ได้อ่านแต่ลองมาอ่านดูนะครับในข้อ 12เถาองุ่นก็เหี่ยว ต้นมะเดื่อก็แห้งไปต้นทับทิมต้นอินทผลัม และต้นท้อต้นไม้ในนาทั้งสิ้นก็เหี่ยวไปความยินดีก็ประลาดไปจากบุตรของมนุษย์ ขอบคุณพระเจ้าพออ่านถึงข้อนี้ผมคิดถึงอีกตอนหนึ่งทันทีนะครับ จากฮาบากุกที่เป็นผู้เผยพระวจนะน้อยเหมือนกัน ฮาบากุกบทที่3ข้อ 17 18 แม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบานหรือเถาองุ่นไม่มีผล ผลมะกอกเทศก็ขาดไป ทุ่งนาไม่ได้เกิดอาหารฝูงสัตว์ขาดไปจากคอกไม่มีฝูงวัวที่ในโรง ถึงกระนั้นข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระเจ้า ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า อย่าลืมที่จะพบสันติสุขแท้พบความหวังใจ ในทุกสภาพ ในพระเจ้าของเรานะครับ พี่น้องมีข้อประทับใจข้อไหนหรือข้อไหนที่อยากเข้าใจเพิ่มเติมลองมาแบ่งปันกันดูนะครับ คำถามข้อที่2คือจากพระคัมภีร์วันนี้เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับ สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเลยตลอดพระคัมภีร์ทั้งเล่มและยังปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ คือพระเจ้าไม่เคยทำสิ่งใดโดยไม่บอกล่วงหน้าก่อน ถ้าพระเจ้ามาบอกหรือถ้าเราทำอะไรหลังจากเกิดไปแล้ว ก็คงไม่ได้พิสูจน์อะไรใช่ไหมครับ แต่พระเจ้าของเราไม่ใช่แค่ เหมือนกับคนที่ ประเทศของเราหรือสังคมของเราให้ความสนใจอย่างการบอกเลขใช่ไหมในทุกวันที่1วันที่16พระเจ้าบอกถึงอนาคตของโลกเลยนะครับพระเจ้าบอกถึงชะตากรรมหรือว่าบอกถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนทุกแบบ พระเจ้าไม่เคยทำสิ่งใดโดยไม่บอกล่วงหน้าก่อน แม้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอิสราเอลที่เขาจะเป็นเชลยเขาจะถูกทำลาย จนเหลือแต่ตอแต่พระเจ้าก็นำกลับมา ไม่ว่าภัยพิบัติมีกี่ข้อนะครับหรือคำทำนายกี่ข้อที่บอกว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมา ตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วนะครับมันครบทุกข้อแล้ว แต่ให้เราได้เห็นและเข้าใจว่าพระเจ้าของเราอยู่เหนือ กาลเวลา พระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าแค่สมัยอิสราเอลพระเจ้ายังเป็นพระเจ้าอยู่เหมือนเดิมวันนี้ อยู่เหนือความจำกัด ของโลก ของสิ่งที่พระเจ้าสร้างของเรา นะทรงอยู่เหนือทุกสิ่งนะครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าเราเป็นมนุษย์ คำถามข้อที่3นะครับคือจากพระคัมภีร์วันนี้เราเห็นลักษณะของมนุษย์อย่างไรบ้าง มีสิ่งที่เห็นใช่ไหมครับ และเป็นหน้าที่นะมีทั้งพูดถึงลักษณะของมนุษย์ด้วยว่า ถ้าเลือกได้เนี่ยมนุษย์ก็ อยากจะ ปาร์ตี้นะครับอยากจะชื่นชมยินดีนะ คือ เขาเนี่ย ไม่เคยร้องไห้เลย เขาไม่เคยคร่ำครวญเลย แม้ว่าเขาจะอยู่ห่างไกลพระเจ้าก็ตาม ยากอบก็ได้พูดเตือนเรื่องนี้จำได้ไหมครับที่เราใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันจากยากอบเมื่อ ไม่กี่วันก่อน บอกว่าให้เรา เศร้าโศกล่วงหน้าเลยร้องไห้ล่วงหน้าเลยไม่ใช่เพราะว่าเราชอบความเศร้า แต่เพื่อให้เกิดความสำรวมในชีวิตของเราและให้เราคิดถึงพระเจ้านะครับนั่นคือเจตนารมณ์ของมัน สิ่งที่เราเห็นคือถ้าเราไม่สอนคนรุ่นต่อไปเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้า และเรามนุษย์เป็นศูนย์กลางทุกอย่าง มันก็จะเกิดเหมือนกับในยุโรปครับ เหมือนกับตอนนี้ในเกาหลี เหมือนกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอเมริกาและเกิดขึ้นต่อไปด้วย คือเราจะเอามนุษย์เป็นศูนย์กลาง และคนจะลืมเรื่องพระเจ้าไปหมดเลย และระวังนะครับเพราะภัยพิบัติที่เคยนำความรอดมาถึงเรา อย่างเช่นตั๊กแตนที่ไปกินพืชพันธุ์ทั้งอียิปต์เลยจนไม่มีอะไรเหลือ จะกลายมาเป็นภัยพิบัติเพื่อตีสอนเราให้กลับไปหาพระเจ้า ขอให้เรากลับใจก่อนนะครับไม่งั้นสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นจะเกิดขึ้นคือ ถ้าพระเจ้าตีสอนแล้วเรายังดื้อ แล้วก็ไม่หันกลับ ขอพระเจ้าช่วยเราให้เรา ไม่ต้องรับการตีสอน ได้ยินเสียงเตือนของพระองค์และหันกลับตั้งแต่วันนี้นะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุด อยู่ในข้อนี้นะครับ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ ไม่ว่าดีหรือไม่ดีครับ ไม่ว่าดีหรือร้าย ขอให้เราร้องทูลต่อพระเจ้าของเรา ให้พระเจ้าเป็น เหมือน คนที่ช่วยเหลือเรา โยบเคยร้องขอนะครับบอกเขาอยากได้ผู้ช่วยหรือผู้ไถ่สักคนหนึ่ง ที่จะมาเป็นตัวแทนของเขาในการ พูดต่อหน้าพระเจ้าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาไม่ยุติธรรมอย่างไร เรามีผู้ไถ่ที่สมบูรณ์แล้วนะครับ เราไม่ได้บอกด้วยบอกว่าเราไม่สมควรได้รับสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่เราไปในฐานะที่พระเยซูคริสต์ไม่สมควรที่จะรับความทุกข์ทรมาน แต่พระองค์กลับรับการทุกข์ทรมานนั้นเพื่อให้เราได้หายดี และอยู่ในสภาพที่ดีมีความหวังใจสำหรับชีวิตและอนาคตนะครับ คำถามข้อสุดท้ายคือจากพระคัมภีร์วันนี้มีสิ่งใดบ้างที่สามารถนำมาใช้กับชีวิตของเรานะครับ มีสิ่งใดบ้างที่เราอยากจะแบ่งปันกับคนอื่นคิดถึงใครบ้างวันนี้พระเจ้าเราให้ใจให้คิดถึงใครคิดถึงลูกหลาน คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ไหมในวันนี้นะครับอย่าลืมที่จะโทรไปทักทายอย่าลืมที่จะแวะเวียนอย่าลืมที่อธิษฐานเผื่อกันนะครับในวันนี้ มาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เราที่ได้รับพระคุณและความรักจากพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ เราขอที่จะสัตย์ซื่อกับพระเจ้าของเรา ขอพระเจ้าช่วยเราที่เรา ไม่ต้องได้รับการตีสอนให้เราได้กลับใจให้เราได้ตั้งต้นปักหลักอยู่กับพระองค์และสัตย์ซื่อกับพระองค์ พระบิดาเจ้าเรา เข้าใจด้วยเช่นเดียวกันว่าบางครั้งไม่ใช่เพราะบาปของเราเอง แต่เป็นการพิพากษาที่มาจากความบาปของชนชาติของเรา หรือโลกของเรา ขอพระเจ้าทรงเมตตา เราไว้วางใจในพระองค์แม้แต่การตีสอนของพระองค์ก็สุจริตและเป็นสิ่งที่นำมาเพื่อสวัสดิภาพของเรา พระเจ้าให้เราได้เติบโตกับพระองค์ในความไว้วางใจมากขึ้นทุกวัน อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับในวันนี้ขอให้เป็นวันแม่ที่มีความสุขแล้วก็เป็นพระพรนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ